จ้าเพื่อนๆมื้อนี้แม่พามา เฮ็ดพะโล้นะจ้าพะโล้เอ่อ สามชั้นหมูสามชั้นเนาะจ้าเนาะก่อนที่เฮ็ดพะโล้เราก็ต้องเอาไอ้รากผักชีนะจ้ามาคั่วก่อน นี่เฮ็ดแบบนี้มันหอมนะจ้าคือแม่เคยเฮ็ดคลิป ไอ้ ผ่านมานั่นล่ะจ้าเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะจ้า ผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็เบิ่งคลิปนี้ก็ได้เนาะจ้าเนาะ นี่มีรากผักชีแล้วก็มีเครื่องพะโล้ไม้พะโล้นะจ้า เดี๋ยวเราซื้อมาจากตลาดเราก็ เอา ไม้พะโล้มาคั่วเปิดคั่ว แล้วก็มีในผัก ชีลาวเนาะเพิ่นใส่มาเนี่ยจ้าแล้วก็ มีไอ้พริกไทยเม็ดจ้าคั่วอันนี้คั่ว คั่วหอมแล้วเด้จ้านี่ นี่คั่วให้หอมเนาะถ้าบ่คั่วมันบ่หอมนะจ้าผู้ลางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบบ่คั่วนะจ้า แต่ว่าแม่ว่ามันบ่หอมแม่เฮ็ดแต่แบบนี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเฮ็ดนำเด้อจ้าลองเฮ็ดเบิ่ง นี่คั่วหอมแล้วเด้อจ้านี่เราก็ต้องไอ้ รากผักชีเรากับไม้พะโล้เราก็เอาไว้ข้างซะก่อนเนาะจ้าต้องเอานี่ขึ้นก่อนเดี๋ยวมันสิไหม้เนาะ ผ่อนไฟก่อนนะจ้า เอาออกมาตำเนาะมาตำใส่ครกเนาะจ้านี่ เอาออกมาใส่ครก คั่วหอมคั่วมันหอมมันเหลืองแล้วก็มาใส่ครกนะจ้า ใส่ครกใส่ครกแล้วก็โขลกนะจ้า ให้จงไว้แต่อันนี้เนาะนี่จงไว้แต่ไม้มันไม้นี่บ่มันบ่ไหม้ง่ายนะจ้ากับรากผักชีเนี่ย บ่ไหม้ง่าย มันสิสุกง่ายตั้งแต่ไอ้ ไอ้พริกไทยนะจ้าพริกไทยกับไอ้ ไม้อันนี้กับอันนี้กับไอ้ เม็ดผักชีลาวนะจ้า เราก็โขลกซะก่อนนะจ้านี่โขลก โขลกให้มันละเอียดนะจ้า โขลกแบบนี้จ้านี่นี่ โขลกให้ละเอียดนะจ้า อืมโขลก เออละเอียดแล้วเด้จ้า ละเอียดแล้วเราก็ เอามาเทใส่เทใส่กับไอ้หมูนะจ้านี่แม่หมักหมูไว้แล้วเนาะ นี่จ้ะเทใส่ หมักหมูก็คือเอาใส่ไอ้ เกลือน้อยนึงนะจ้าวิธีหมักเนาะ เกลือน้อยนึง นิดนึงนะจ้ะเกลือบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้า แล้วก็เอาซีอิ๊วดำนะจ้าซีอิ๊วดำมาใส่พอประมาณนะจ้ะอย่าให้มันดำเกินไปแล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยชูรสน้ำตาลจ้าผสมลงไปนี่เนาะแล้วก็ทุบกระเทียมนะจ้า นี่กระเทียมแม่ทุบแล้วครึ่งนึงกระเทียมแบบนี้นะจ้าทุบแล้วแบบนี้เอาใส่เอาใส่หมักหมูครึ่งนึงนะจ้าอันนี้ไว้ผัดเนาะ อือไปเจียวนะจ้าเจียวเลยจังค่อยเทนี่ลงเดี๋ยวเบิ่งแม่สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ผสมแล้วนะจ้าผสมแล้วอ่าอันนี้ก็คือพอแล้วจ้านี่ไม่ไม่ อ่ะ ไม่อ่ะ ไม่คั่วไปคือกันนะจ้า นี่เอาใส่ เอาใส่กับพะโล้นะจ้า นี่ใส่แล้วเนาะ ใส่แล้วเราก็เอาทัพพีคนจักหน่อยให้มันเข้ากัน นี่ นี่ คนให้มันเข้ากันเอาวางไว้นี่ก่อนนะจ้า แล้วก็เราก็สิเอาน้ำมันพืชมาหยอดเนาะนี่กระทะนะจ้าเนาะ น้ำมันพืชหยอดกระทะจักหน่อยเนาะ บัดนี้เราสิมาเจียวกระเทียมนะจ้า เจียวกระเทียมนะจ้านี่กระเทียมแม่โขลกไว้แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งเนาะเอาเจียวเลย เจียวกระเทียมให้หอมจ้า เจียวกระเทียมให้หอม อย่าให้มันไหม้เด้อจ้า แก๊สก็เฮ็ดเบาไอ้อ่อนๆเปิดอ่อนๆ เจียวกระเทียมให้หอม เฮ็ดแบบนี้แซ่บจ้าแซ่บหอม คนสิซื้อดีขายดีเนาะจ้าเราเฮ็ดขายก็ขายดี ถ้าเราบ่เจียว ถ้าเราบ่เจียวเคี่ยงเนาะจ้ะ เคี่ยงพะโล้ไม้พะโล้นี่เราบ่คั่วบ่หยังมันก็บ่หอมจ้ะ ผู้ลางคนมันก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะแต่ว่าแม่ว่ามัน มันบ่แซ่บจ้ะกินเบิ่งแล้วเฮ็ดเคยเฮ็ดเบิ่งแล้วเนาะจ้ะ อืมอันนี้พอดีแล้วเนาะจ้าเนาะกระเทียม กระเทียมหอมแล้วอ่ะเอาหมูลง เทหมูที่หมักไว้ลงจ้า หมักไว้ลงก็ผัดใส่กันเลยจ้าเคี่ยวเอิ้นว่าเคี่ยวเนาะนี่ เคี่ยวหมู หมูสามชั้นเด้อจ้ามื้อนี้แม่เอาหมูสามชั้นเฮ็ดเด้อนี่ เฮ็ดเป็นชิ้นนะจ้า เฮ็ดพะโล้ขายตอนแลงนี่แหละจ้า ขายมื้อละนิดละหน่อยไป อันนั้นแด่อันนี้แด่เนาะจ้า เฮ็ดผัดแด่เฮ็ดแกงแด่ พอได้ขายเล่นไปเนาะจ้า ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ แม่เคยขายถ้าบ่เฮ็ดคนก็มาถามเนาะจ้าเนาะแม่ก็เฮ็ดไป เฮ็ดให้คนกินไปจ้า ขายได้ส่ำใดก็ดีหมด หาไปผู้เฒ่าเนาะจ้าเนาะตามกำลัง นี่ เราสิเคี่ยวเนาะจ้า เคี่ยวน้ำพะโล้ที่เราหมักไว้นี่ เคี่ยงพะโล้น่ะ ให้มันแห้งเนาะจ้า มีน้ำตาลมีหยังปนผสมอยู่ในนี้หมดเลยจ้าเครื่องมันหอมแล้วนี่หอม เคี่ยวไป จนแห้งเนาะจ้าหอมๆพู้นล่ะ จั่งค่อยมาเอาน้ำเทใส่เนาะจ้าแม่สิบอกวิธีก็คือคลิปนี้มันสิคันเฮ็ดจนแล้วมันก็สิยาวเกินไปเนาะจ้าเนาะ อืมแม่สิบอกว่าแม่ผัดแบบนี้ให้น้ำแห้งไปเนาะจ้าอันนี้น้ำก็ยังหลายเติบอยู่ ให้น้ำแห้งแล้วก็ให้มันเหนียวหอมๆเนาะจ้าเราก็มาเทน้ำ เทน้ำกินน้ำสะอาดของเรานี่จ้าแม่ตักมาไว้แล้วเนาะนี่นี่น้ำ อืมบัดนั้นจั่งเทใส่เนาะจ้าให้มันแห้งก่อน ให้มันแห้งมันหอมก่อนนะจ้าเนาะได้ที่ก่อนเหนียวๆพู้นล่ะจ้าเคี่ยวไฟอ่อนๆอืมพี่ เพื่อนๆอยากเฮ็ดหรือลูกหลานอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้แม่ว่าบ่ผิดหวังนะจ้า เฮ็ดมันหอมมันแซ่บเนาะจ้าเนาะเฮ็ดเบิ่งน้ำก็หอมกลมกล่อมเข้ากันเนาะจ้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละเนาะจ้าเนาะ บัดนี้คันมันแห้งแล้วก็เทน้ำใส่เด้อจ้าเด้อ ให้มันเหนียวๆหอมๆซะก่อนจ้า เคี่ยวไฟอ่อนๆ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งเท่านี้แหละเนาะจ้า เข้ามาชมคลิปของแม่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้าเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขๆคนจ้า รวยๆเฮงๆนะคะ จ้า สวัสดีจ้า